สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไฮเดรนเยียเขาค้อนะครับ ก็พาทุกคนมาเที่ยวชมสวนดอกไม้ครับ นี่ครับสวนดอกไม้ สวนดอกไม้สวยๆมีน้ำตกด้วยครับ น้ำตกนี่เนี่ยจะเป็นน้ำห้องน้ำหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ โอ้โห สวยมาก อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยครับ ดูดิครับ หลากสี ที่จอดรถก็อยู่ด้านล่างครับ ขึ้นมาบนเขาก็ลงไปจอดนู่นครับ นี่นี่ครับ ดอกนี้ก็จะเป็นดอกสีบานเย็นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสีส้มนะครับดอกไม้สวยๆดูดิครับ ลูกชายก็อยู่นู่น กลางสวนดอกไม้ เศษสีส้มอะครับ ด้านล่างนู้นก็จะเป็นสีขาวครับ ดูดิครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะครับ มาชมความสวยงามของดอกไม้ หลากหลายสีสลับกันครับ ด้านบนนู้นก็จะมีจุดขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนครับ น่าจะสวยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน ตรงฝั่งโน้นก็จะมีสไลเดอร์ เดี๋ยวเราลงไปหาลูกชายตรงนู้น นี่ครับ สวยมาก ว้ายลื่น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  ลื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับดูดิครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป จุดชมวิวกันนะครับ จุดชมวิวก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นด้านล่าง อยู่บนภูเขาอะครับ ค่าบริการก็คนละหกสิบบาท นี่ครับบันไดทางขึ้น เดี๋ยวเราไปจุด ชมมุมสูง ถอดรองเท้าด้วยครับตรงนี้ สีรุ้งสวยงามครับ นี่ครับด้านบน มุมสูงนี่ก็จะมีดอกสลับสีเยอะเลยครับ นี่ครับดอกสลับสีกัน สวยงาม ด้านโน้นก็จะเป็นสไลเดอร์ นี่ครับ ดูดิครับนักท่องเที่ยวขึ้นมาเต็มเลยครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่ ขึ้นไปฝั่งนู้นก็เยอะครับนู่นเห็นป่ะครับไกลๆนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกังหันลม เดี๋ยวลงไปดูตรงสไลเดอร์กันครับ ระวังหมื่นด้วยนะครับ ระวังหมื่น ระวังระวัง ดูดิครับฝั่งนู้นสไลเดอร์ เพียบเลยคน นี่ครับ อันนี้คือมาต่อแถวเล่นสไลเดอร์กันนะครับ ดูดิครับ คนเล่นสไลเดอร์ ใช่ เด็กสามสิบผู้ใหญ่ห้าสิบครับ มาแล้วครับ โอ้โห เรามาขึ้นสไลเดอร์ครับ อยู่แถวหน้าเลยแต่รอคิวอยู่นานเลยครับ ดูดิครับคนเยอะมาก นี่ครับ อันนี้หน้ากระดานเลย ไปแล้ว หลังลงจากสไลเดอร์ก็ได้เวลาจะกลับแล้วครับ เราก็อยู่กันที่ไฮเดรนเยียคาเฟ่นี่ครับ ป้ายใหญ่ๆข้างหน้าครับ นี่ครับก็พามาชมความสวยงามครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ